ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 17 มกราคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ 5 ข้อหลังเกมช้างศึกเชือดดาวทองนัดเมื่อวานนี้ โดยทีมชาติไทยคว้าแชมป์อาเซียนคัพ 2022 ได้ตามเป้าหมายที่กำหนดเอาไว้โดยการเอาชนะเวียดนามคู่รักคู่แค้นไปด้วยสกอร์รวมแล้ว 3-2 พร้อมประกาศศักดาเป็นเบอร์หนึ่งของภูมิภาคอาเซียนอีกครั้งทว่าการระหว่างการแข่งขันเนี่ยมีอะไรน่าสนใจเกิดขึ้นกันบ้างและนี่คือสิ่งที่เราจะนั้นอยากจะให้ท่านผู้ชมได้รู้กันบ้างเริ่มจากที่หนึ่งกันก่อนกันแล้วกันฟุตบอลสมัยใหม่พาคว้าชัยนะ นับตั้งแต่ได้ไทยลีกเป็นลีกอาชีพเต็มตัวพัฒนาการลูกหนังไทยก็เป็นไปในทิศทางที่บวกอย่างชัดเจนโดยเฉพาะรูปแบบการเล่นที่ก้าวตามประเทศอื่นๆแบบจับต้องได้ โดยโค้ชต่างชาติฝีมือดีและก็ผู้เล่นนำเข้าที่มีคลาสทำให้ไทยลีกค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆซึ่งการที่นักเตะชาวสยามได้รับแข่งกับคนเก่งๆส่งผลให้ฝีเท้ารุดหน้าไปอย่างรวดเร็วเมื่อฟุตบอลภายในเติบใหญ่ทีมชาติไทยจึงได้ประโยชน์ตามไปด้วยเพราะการแข่งขันที่สูงของลีกส่งผลให้ผู้เล่นได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างสิ่งที่แปลกใหม่และก็ทันสมัยตามโลกได้ทันท่วงทีขณะที่เวียดนามเองนั้นต้องยอมรับนะว่าพวกเขาเนี่ยทำผลงานได้ดีในรอบหลายปีด้วยมันสมองของปาร์คฮังซอและความมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังของสมาคมฟุตบอลของพวกเขาที่ให้การสนับสนุนแบบเต็มเหนี่ยวก็ว่าได้ในครั้งนี้ทว่าสไตล์การทำทีมของเทรนเนอร์ชาวเกาหลีใต้นั้นเน้นในเรื่องของพละกำลังเล่นอย่างมีวินัยรวมไปถึงแท็กติกที่เน้นผลการแข่งขันมากกว่าอาศัยเกมรุกและการสร้างสรรค์ด้วยจินตนาการ โดยแน่นอนว่าทุกอย่างลงล็อกเลยนะฮะทุกคนรวมใจเป็นหนึ่งการเล่นในลักษณะนี้ก็ไปได้สวยเช่นเดียวกันแต่สิ่งที่มันขาดหายไปก็คือเสน่ห์ของฟุตบอลที่ทำให้กลายเป็นทีมที่น่าเบื่ออีกทั้งยังถูกจับตาได้ง่ายว่าจะเป็นมาไม้ไหนกันแน่ซึ่งมันเวลาผ่านไปเทคนิคของฮังซอเนี่ยเริ่มถูกอ่านออกซึ่งเหตุผลนี้เองน่าจะทำให้เขาตัดสินใจไม่ไปต่อกับเวียดนามเพราะไอเดียตีบตันเสียแล้วเช่นเดียวกับเกมนัดชิงชนะเลิศทั้ง2นัดที่อเล็กซานเดร์โพกิ้งกุนซือจุนผู้นิยมในเกมรุกพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะว่าสามารถพิชิตแผนการเล่นของทัพดาวทองได้อาจจะจริงจังที่ศักยภาพของผู้เล่นไทยเหนือกว่าอย่างชัดเจนมันทำให้การคว้าแชมป์นั้นดูไม่ยากอย่างนักแต่เรื่องของแท็กติกมันก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ฟุตบอลสมัยใหม่เอาชนะสไตล์โบราณได้สำเร็จ ต่อมาข้อที่2สนามดีมีผลจริงๆนะ การกลับมาเล่นในสนามธรรมศาสตร์รังสิตนึงอาจจะไม่ใช่สังเวียนประจำของทีมชาติไทยเพราะจริงๆแล้วเรามีสุพัชราไสยกับทางราชมังคลากีฬาสถานเป็นสเตเดียมหลักในเกมระดับนานาชาติเนี่ยอย่างน้อยๆสภาพผืนหญ้าก็ยังดีกว่ามีดินอย่างชัดเจน ตลอด 90 นาทีในเกมที่เอาชนะเวียดนามเป็นต่อ0ไม่มีจังหวะที่นักเตะช้างศึกจับบอลลั่นหรือว่ากระเฉาะเลยสักครั้งเดียวนั่นมาจากความคุ้นเคยส่วนหนึ่งนะฮะแต่อีกส่วนหนึ่งต้องยอมรับนะว่าการได้เล่นบนพื้นหญ้าสีเขียวขจีมันทำให้ฟุตบอลเป็นฟุตบอลจริงๆความชัดเจนก็คือ 1-0 นั่นนะครับที่ไทยเทิมชิ่งกันไปได้แบบไหลลื่นซึ่งมาจากการที่ไม่ได้เล่นในสภาพสนามที่ขรุขระเหมือนกับที่มีดินที่กว่าจะจับจังหวะได้ก็ปาไปครึ่งทางแล้วนอกจากนั้นตลอด 90 นาทีจะเห็นชัดเจนเลยนะว่าการต่อบอลของผู้เล่นช้างศึกนี้ทำได้ดีเลยทีเดียวและพอได้เล่นอยู่ในเกมของตนเองมันจะทำให้สุดท้ายแล้วไทยสามารถเอาชนะเวียดนามไปได้ในท้ายที่สุดในครั้งนี้ จะมาข้อที่ 3 MVP ที่คู่ควรของธีราทรบุญมาทัน โดยธีราทรบุญมาทันนี้ประกาศศักดาว่าเขาคือนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปัจจุบันโดยนักเตะในวัย32 ปีรายนี้ผ่านร้อนผ่านหนาวในวงการลูกหนังเอเชียมาอย่างโชคโชนจากอดีตเด็กหนุ่มเลือดร้อนพร้อมบวกเสมอและเป็นเพื่อนสนิทกับใบเหลืองและก็ใบแดงขนาดว่าเคยได้รับใบแดงติดๆกัน2วัน2ใบมาแล้วตอนที่เล่นกับทางทีมชาติไทยชุดใหญ่และก็ชุดซีเกม 2011 วันเวลาผ่านไปประสบการณ์ของเขาเพิ่มพูนมากขึ้นเช่นเดียวกับการควบคุมอารมณ์ที่ดีขึ้นเขาได้แชมป์ร่วมกับทางบุรีรัมย์และก็เมืองทองมามากมายก่อนจะไปสร้างประวัติศาสตร์กับการเป็นคนไทยคนแรกที่ได้สัมผัสโทรฟี่เจลีกปี 2019 โดยที่ตนเองก็ยิงประตูในเกมสุดท้ายของฤดูกาลอีกต่างหาก จากนั้นนักเตะจอมเดือดสู่การเป็นกัปตันทีมชาติไทยผู้ชูถ้วยอาเซียนคัพ 2022 ซึ่งนับเป็นหนที่ 7 ของช้างศึกทว่าเหนือสิ่งอื่นใดคลาสของธีราทรในทัวร์นาเมนต์นี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาเก่งกาจเพียงใด 6 แอสซิสต์กับอีก 1 ประตูใน 8 นัดถือเป็นผลงานระดับ masterpiece ที่ยากต่อการทัดเทียมในครั้งนี้ ไม่นับรวมการเป็นคนกำกับเกมในแดนกลางให้กับทางทีมชาติไทยได้อย่างเนียนตาทั้งที่ตำแหน่งเดิมของเขาก็คือแบ็กซ้ายแต่การขยับมายืนเป็นมิดฟิลด์ธีราทรก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมไม่แพ้กันจากฟอร์มที่ยอดเยี่ยมบวกกับบทบาทความเป็นผู้นำที่แสดงออกมาในสนามรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์นี้จึงไม่มีใครสามารถแย่งจากทางธีราทรไปได้เลย ชมาข้อที่ 4 กวงไห่ไม่เหมือนเดิมอาเซียนคัพ 2022 เป็นทัวร์นาเมนต์ที่เหงียนกวงไห่ซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของเวียดนามในชุดปัจจุบันทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานเป็นอย่างมากตลอดทั้ง 6-8 เกมนะฮะของทีมดาวทองประกาศนี้เพลย์เมเกอร์ในวัย 25 ปีทำไปเพียงแค่1แอสซิสต์และก็1ประตูเท่านั้นแตกต่างกับทัวร์นาเมนต์เมื่อปี 2018 ที่เขาได้รางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าไปแบบไร้คู่แข่งที่เล่นเป็นพระเอกทั้งยิงทั้งจ่ายและก็พาเวียดนามคว้าแชมป์ได้อย่างยิ่งใหญ่การย้ายไปเปา FC ในลีกรองของฝรั่งเศสทำให้เขาได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้เจอกับมาตรฐานการเล่นที่สูงกว่าอาเซียนซึ่งน่าจะทำประโยชน์ให้กับทัพดาวทองไม่มากก็น้อยทว่าผลงานในอาเซียนคัพ 2022 กลับกลายเป็นว่าควงไห่ไม่สามารถจะโชว์ฟอร์มได้ตามที่คาดหวังเอาไว้ โดยเฉพาะ 2 แมตช์ในรอบชิงชนะเลิศที่เขาแทบจะหายไปจากเกมเลยทีเดียว พอตัวขับเคลื่อนเกมไม่สามารถทำผลงานได้ตามมาตรฐาน มันจึงกระทบต่อการสร้างสรรค์เกมรุกของเวียดนามอย่างชัดเจน ซึ่งนั่นแหละเป็นปัจจัยที่ทำให้ไทยไม่ต้องหนักใจมาก ก่อนจะคว้าแชมป์ไปครองได้ในท้ายที่สุด ต่อมาข้อที่ 5 เวียดนามมาผิดฟอร์มนะ นับตั้งแต่ที่ทางปาร์คฮังซอเข้ามาเป็นเฮดโค้ชของเวียดนามเนี่ยในปี 2017 เขาคนนี้ทำให้ทัพดาวทองกลายเป็นทีมที่ดุดัน วิ่งสู้ฟัด วินัยสูง และก็เล่นด้วยความหนักหน่วง โดยคู่แข่งเวียดนามต่างต้องเข็ดขยาดที่เผชิญหน้ากับลูกทีมของกุนซือชาวเกาหลีใต้รายนี้ เพราะต้องเจอกับการเพรสชิ่งและการถูกบดขยี้ตลอดทั้ง 90 นาทีในสนาม แม้แต่ญี่ปุ่นซึ่งเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนก็ยังลำบากเมื่อต้องเผชิญหน้ากับนักเตะสกุลเหงียน แต่ยามใดที่ทีมดาวทองโคจรมาเจอกับทางทีมชาติไทย ไม่ว่าที่ไหนและเมื่อใด ความมุ่งมั่นของเวียดนามจะพุ่งสูงขึ้นอีกเท่าตัว เพราะมันคือศึกแห่งศักดิ์ศรี และพวกเขาเองก็กระหายที่จะก้าวขึ้นไปอยู่ตำแหน่งที่เหนือกว่าช้างศึกให้จงได้ โดยกลยุทธ์เข้าสกัดแบบหนักหน่วงรวมไปถึง การเตะติดดาบจึงถูกงัดมาใช้ในทุกครั้งที่ได้พบกับทางไทย ไม่นับรวมการยั่วยุด้วยวาจาหรือการปรีเข้าไปกดดันผู้ตัดสินพร้อมๆกันที่ได้เห็นอยู่เป็นประจำ ทุกครั้งที่ช้างศึกปะทะดาวทองจึงเป็นเกมที่แฟนฟุตบอลทั่วทั้งเอเชีย ได้ต่างชมรอด้วยความใจจดใจจ่อ เพราะรู้ดีว่ามันจะต้องมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นในระหว่างเกม โดยเฉพาะเรื่องของความเดือดทว่านัดชิงชนะเลิศนัดที่ 2 นัดสยามประเทศ กลายเป็นว่าเวียดนามมาแบบผิดแผนไปปาไปกว่าเดิมเยอะเลยนะฮะ แทบไม่มีการเล่นหนักๆให้เห็น การยั่วยุด้วยสีหน้าและกรรมท่าทางก็จางหายไป จะมีแค่ไม่มีกี่จังหวะที่พวกเขาเดือดดาลซึ่งถือเป็นเรื่องที่ผิดปกติไปจากทีมดาวทองที่เคยเห็น แม้แต่เคียงก็ไข่ขวัญใจฟุตบอลแห่งแดนขวานทองก็ยังเงียบเชียบผิดปกติ จะมีนิดๆก็ตรงประทะกระจันหน้ากับทางอดิศักดิ์ไกรสอนเท่านั้น แต่ที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรรุนแรงในครั้งนี้ด้วยเหตุนี้เองน่าจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ทีมชาติไทยสามารถคว้าชัยได้แบบไม่ยากเย็นนัก นี่ก็เป็นการพูดถึง 5 ประเด็นร้อนหลังเกมนะฮะ ที่ทีมชาติไทยนั้นเอาชนะทางเวียดนามไปได้ 1-0 รวมสกอร์ไป 3-2 ในครั้งนี้ ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยกันต่อไปครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ประธานฟีฟ่าเตรียมจะยกระดับอาเซียน ทีมแรกอาเซียนไปลุยฟุตบอลโลกปี 2026 นะโดยจานนี่ อินฟานติโนประธานฟีฟ่าหรือว่าทางสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ ประกาศพร้อมจะหนุนฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนยกระดับสู่ทัวร์นาเมนต์ยิ่งใหญ่อีกครั้ง โดยชี้ภูมิภาคอาเซียนที่มีประชากรมากกว่า 650 ล้านคนคลั่งไคล้ฟุตบอลมากจริงๆ ได้เห็นกับตาตนเอง แมตช์ชิงชนะเลิศไทยเวียดนาม โดยฟุตบอลโลกปี 2026 หวังว่าทีมแรกอาเซียนได้เข้าร่วมแข่งขันเวทีระดับโลกหลังโซนเอเชียได้โควต้าใหม่ 8.5 พร้อมกับระบุชัดเจนมีโอกาสไปบอลโลกอย่างแน่นอน เพราะเห็นกับตาทีมอาเซียนนั้นพัฒนาเร็วมาก โดยจานนี่ อินฟานติโนประธานฟีฟ่าประธานมอบถ้วยรางวัลแชมป์ AFF Cup 2022 ให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยหลังเอาชนะเวียดนามไปได้ 1-0 และก็เป็นแชมป์สมัยที่ 7 ของไทยจากการแข่งขันทั้งหมด 14 ครั้ง โดยประธานฟีฟ่าได้เปิดเผยแต่ว่าประทับใจในสิ่งที่เกิดขึ้นกับฟุตบอลในภูมิภาคอาเซียน ผมได้เห็นความเติบโต ได้เห็นความคลั่งไคล้ได้เห็นการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน การลงทุนด้านฟุตบอลของอาเซียน เราทำงานร่วมกันมาโดยตลอด ทั้งสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ หรือฟีฟ่าสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย หรือว่า AFC และก็สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งอาเซียน หรือว่า AFF ผมยินดีกับความเติบโตในครั้งนี้ เรามีไอเดีย มีแผนที่น่าตื่นตาตื่นใจในการทำงานร่วมกันทั้งบอลชาย และก็บอลหญิงในอนาคต ซึ่งฟีฟ่าเองจะมีส่วนร่วมด้วย ถือว่าทิศทางกำลังไปได้ดีคิดว่าการแข่งขัน AFF ครับประสบความสำเร็จและสำคัญมากสำหรับภูมิภาคที่มีประชากรมากกว่า 650 ล้านคน ผู้คนในภูมิภาคนั้นต่างคลั่งไคล้ฟุตบอล อย่างที่ได้เห็นกันในรอบชิงชนะเลิศระหว่างไทยกับเวียดนามที่ผ่านมานอกจากนั้นช่วง 3 ปีหลังมานี้ทีมชาติในอาเซียนทำผลงานได้ดี ทั้งชายและก็หญิง คุณสามารถเห็นผู้ติดตามเพิ่มการแข่งขันกันทั่วทั้งเมือง ผมมีความสุขมากที่ได้ประเทศไทย มาเพื่อจะสนับสนุนการแข่งขันรายการนี้ และจะพิจารณาดูว่าฟีฟ่าจะร่วมมือกันได้อย่างไร เพื่อจะยกระดับให้การแข่งขันรายการนี้ยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะผมเป็นได้ว่างานนี้เข้าตากรรมการนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 17 มกราคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ